Lucius the Eternal ผู้ที่เป็นแชมเปี้ยนแห่ง Chaos God ที่มีนามว่าสลาเนชและเป็นผู้บัญชาการของ Emperor's Children หนึ่งใน Legion ฝ่ายทรยศ เขายังมีอีกหลายสมญานามที่เป็นที่รู้จักกัน อย่าง Soul Thief Fulgrim Champion Blade of Eons และ Scion of Chemos เขาเป็น Space Marine ที่น่าภาคภูมิใจของ Emperor's Children เขาได้ติดตามบิดาของเขาอย่าง Primarch Fulgrim ในการเดินทางไปทำสงคราม ในนามขององค์จักรพรรดิตั้งแต่ในช่วงแรกๆ เขาได้ยินยอมละทิ้งประสบการณ์ด้านต่างๆในตัวของเขา เพื่อให้หลงเหลือเพียงแต่ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดด้วยดาบ เขาเป็นคนที่มองว่าบาดแผลในระหว่างการต่อสู้นั้น คือรอยแผลแห่งความภาคภูมิใจ และเมื่อวันเวลาได้ผ่านพ้นไปเรื่อยๆ เขาก็ได้เริ่มคิดและเข้าใจว่า หากตัวของเขาได้รับความเจ็บปวด นั่นต่างหากคือรางวัลของความสำเร็จ จนในช่วงที่ Emperor's Children ได้หันหลังให้แก่องค์จักรพรรดิและหันไปรับใช้ War Master Horus ถึงแม้ตอนแรกใน Lucius จะยังคงอยู่ฝ่ายภักดี แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับ และออกติดตาม Primarch Fulgrim เช่นเดิม และตกสู่ภวังค์ของพวก Chaos เขาได้กรีดใบหน้า ศีรษะ และหน้าอกของเขาด้วยรอยแผลที่ลึกอย่างตั้งใจ โดยรอยแผลทั้งหมดที่เขาได้กรีด มันเชื่อมโยงกันเป็นเหมือนเขาวงกตที่มั่วซั่วไปมา จนเขาได้เริ่มเข้าสู่ความบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ ผ่านรูปร่างที่เริ่มบิดเบี้ยว และจากเสียงกระซิบในจิตใจของเขา ที่ทำให้เขาได้เริ่มกระทำการต่างๆ อย่างสุดโต่งมากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อพยายามทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักดาบที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวตนของ Lucius นั้น แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ยงคงกระพัน เขาเปรียบดังเป็นตัวตนและพลังงานของธรรมชาติ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบภาพได้ง่ายที่สุด เขาเคยได้ต่อสู้กับ Lord Commander ไซเลียสผู้โด่งดัง และสามารถทำการสังหาร Lucius ลงได้ แต่ว่าเทพสลาเนตนั้นไม่เต็มใจ ที่จะต้องปล่อยให้บุตรบุญธรรมอย่าง Lucius ต้องสิ้นชีพลง ทำให้ในอีกไม่กี่อาทิตย์ต่อมา ตัวตนของไซเลียสเริ่มบิดเบี้ยว ผมของเขาเริ่มหลุดออกมาจากศีรษะเป็นกระจุก ใต้เนื้อหนังของเขาเริ่มมีเส้นสีดำปรากฏขึ้นตามส่วนต่างๆ และดันมันขึ้นผ่านผิวหนังของเขา จนมีรูปลักษณ์คล้ายกับรอยแผลเป็นที่เคยเกิดขึ้นกับ Lucius เขาได้เริ่มกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พร้อมๆกับใบหน้าที่บิดเบี้ยวไป บัดนั้นเองที่ Lord Commander ไซเลียสได้สิ้นชีพลง และถูกแปลเปลี่ยนตัวตนให้กลายเป็น Lucius เขาได้ออกท่องไปทั่วจักรวาล ในฐานะของนักฆ่าผู้หยิ่งผยอง ผู้ซึ่งไม่มีวันที่จะถูกฆ่าตายได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำการสังหารเขาได้ และยินดีกับชัยชนะที่พวกเขาได้รับ ผู้นั้นจะค่อยๆพบว่าตัวของเขานั้น ได้ค่อยๆเริ่มแปลเปลี่ยนไปเป็น Lucius อย่างช้าๆ พร้อมๆกับความเจ็บปวดที่แสนจะทรมาน Lucius ยินดีที่จะเผชิญหน้ากับทุกความตายที่ย่างกรายเข้ามา พอๆกับการยินดีที่เขาสามารถสร้างความเจ็บปวดให้แก่ศัตรูของเขาได้ จุดเริ่มต้นของความรุนแรง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงที่เขายังวัยเยาว์ณดาวเคราะห์เคมมอส Lucius เป็นเหมือนอัญมณีที่ถูกฝังเอาไว้ท่ามกลางดินและทราย ที่ไม่ว่ายังไงก็ยังคงเปล่งประกายอยู่ตลอดเวลา เขามีพรสวรรค์อันมากมาย เท่าที่เขาจะสามารถคิดและทุ่มเทให้กับมันได้ หรือแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังเต็มไปด้วยความหล่อเหลา ที่แม้อากาศจะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม ก็ไม่อาจสามารถกลบการเปล่งประกายของอัญมณีเฉกเช่นเขาได้ทำให้ผู้ทรงอำนาจหลายคนบนดาวสนใจในตัวของเขา ราวกับว่าเขาเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสายตาของผู้คน เมื่อเขาได้ผู้อุปถัมภ์แล้ว เขาก็ได้รับการสนับสนุนในการศึกษาศิลปะแห่งสงคราม เขาได้เริ่มหลงใหลทางศาสตร์นี้มากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่เพราะการศึกษากลยุทธ์หรือวิเคราะห์ยุทธวิธีศึก เขากลับหลงใหลในสิ่งที่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครหลายคน อย่างการได้รับมาซึ่งชัยชนะ สิ่งนี้เป็นตัวดึงดูดจิตใจ Lucius ในวัยเยาว์เป็นอย่างมาก ตาของเขาได้เริ่มเปล่งประกาย ราวกับว่าได้พบเส้นทางของตัวเองแล้วเรียบร้อย เขาได้ลงมือกระทำทั้งการดวล การแข่งขัน และการประลองดาบ บัดนั้นเองที่ Lucius ได้เริ่มลิ้มรสชาติของไวน์ชั้นเลิศอย่างการได้รับชัยชนะ และการได้รับเกียรติยศสรรเสริญ ซึ่งมันจะเป็นรสชาติที่เขาจะไม่มีวันลืม เขาได้เริ่มกระหายในเกียรติยศในนามของตนเองมากยิ่งขึ้น จนเขาได้ใช้ชีวิตราวกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของดาบ ที่พยายามลับความเป็นเลิศของตนเองให้แหลมคมขึ้นไปเรื่อยๆ จนเมื่อเขาได้เติบโตขึ้น ทักษะดาบของนักดาบหนุ่มผู้นี้ ก็ได้ก้าวกระโดด เกินกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของดาวเคมอส จะสามารถทำการสอนสั่งเขาได้อีกต่อไป และในระหว่างการฝึกฝนทักษะของ Lucius กล่าวกันว่าเขาได้ฆ่าชีวิตขอทานและโจรไปมากมายหลายสิบคน โดยเขาได้มาอ้างในภายหลังว่ากลุ่มคนที่เขาได้สังหารไปนั้น ได้มาทำร้ายตัวของเขาก่อน เขาจึงได้แจกจ่ายรอยแผลนับร้อยกลับคืนไปให้แก่พวกเขา เขาถูกตั้งข้อสงสัยมากมายนับไม่ถ้วน เกี่ยวกับศพที่มีคนพบเจอ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครที่จะสามารถโต้เถียงในเรื่องของทักษะของเขาได้ จนเมื่อเขาได้เริ่มก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ตอนต้น เขาก็ได้นิยามคำว่าอัจฉริยะขึ้นมาใหม่ ผ่านทักษะอันเก่งกาจของเขา นอกเหนือจากนี้เขายังชอบที่จะดูถูกเหยียดหยามเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน Lucius มักจะเล่นกับพวกเขาเหล่านี้ราวกับว่าเป็นแมวที่เล่นกับนกตัวน้อยๆ ก่อนที่จะสร้างรอยแผลให้กับพวกเขาเหล่านี้ เพื่อบ่งบอกว่าพวกเขาได้พ่ายแพ้ลงไปแล้ว การพัฒนาทักษะการใช้ดาบของเขาอาจจะมาจากการที่เขาต่อสู้ราวกับถูกครอบงำ โดยเฉพาะเมื่อเจอคนที่มีฝีมือการต่อสู้ที่ทัดเทียมหรือเหนือกว่าเขา อย่างเช่นการต่อสู้กับอาจารย์ของเขาในช่วงแรกๆ ทุกส่วนในร่างกายของ Lucius หรือแม้แต่เซลล์ประสาทก็เหมือนถูกขับเคลื่อน และถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น หลังจากที่เขามุ่งความสนใจของตนเอง ให้เหลือเพียงแค่คำว่าชัยชนะแต่เพียงเท่านั้น เขาอาจจะกระทำสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัว และอาจมาจากสัญชาตญาณดิบของตัวเขาเอง โดยในการแข่งขันประจำปี ที่ถูกจัดโดยเหล่าผู้อาวุโสแห่งดาวเคมอส Lucius ได้ดึงดูดสายตาของผู้คนจำนวนมาก ผ่านทักษะดาบอะไรที่ตีของเขา จนในรอบสุดท้าย นักดาบหนุ่มผู้นี้ก็พบว่าคู่ต่อสู้ของเขา คือแชมเปี้ยนผู้ที่มีชื่อเสียงและมีอายุมากกว่าเขาถึงสองเท่า แม้ว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตนเองได้แล้วว่า เขาเป็นนักรบที่เก่งกาจกว่าศัตรู ตั้งแต่ไม่กี่นาทีแรกของการต่อสู้ แต่เมื่อคู่ต่อสู้ของเขาทำการแทงเข่าเข้าใส่ท้องของ Lucius จนเขาเกิดความบาดเจ็บขึ้นทำให้นักรบหนุ่มผู้นี้ต้องล้มลง และต้องหมุนตัวหลบไปพักชั่วครู่ พร้อมกับสีหน้าที่โกรธเกรี้ยวเกินกว่าที่เด็กคนใดจะสามารถกระทำได้ จากนั้นเขาก็ได้พุ่งไปฟันคู่ต่อสู้ของเขาจนขาดครึ่ง และฟันต่อไปเรื่อยๆ จนร่างกายของแชมเปี้ยนผู้นี้ได้ขาดออกจากกันเป็นหลายส่วน พร้อมๆกับเลือดที่กระเซ็นไปทั่วบริเวณ โดยที่ไม่มีการห้ามปรามจากเหล่าผู้ใหญ่ของดาวเคมอส ทำให้กลุ่มผู้รับชมที่เชียร์ฝ่ายแชมเปี้ยนได้เริ่มรู้สึกโกรธเคือง และบุกลงไปหาตัวของ Lucius พร้อมๆกัน แต่ว่า จู่ๆก็มีบุคคลปริศนาในเงามืดที่เฝ้าดูเขามาตั้งแต่ต้นการแข่งขัน และเข้ามาพาเด็กคนนี้ไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบตัว Lucius อีกเลย โดยบุคคลปริศนาคนนี้ได้เปิดเผยตัวตนให้แก่ Lucius ว่าเขาคือจ่าสิบเอกแห่ง Space Marine Legion ลำดับที่สาม ซึ่งรู้สึกประทับใจในพรสวรรค์และความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของ Lucius มากๆ เขาจึงมาเพื่อยื่นข้อเสนอให้แก่ตัว Lucius ในการเข้าร่วม Legiones Astartes และแน่นอนว่า Lucius ยินดีที่จะกระโจนเข้าหาโอกาสในครั้งนี้ และกลายมาเป็นหนึ่งในนักรบที่โด่งดังของ Emperor's Children เมื่อเขาได้กลายมาเป็น Space Marine แล้วเรียบร้อย ฝีมือดาบของ Lucius นั้นก็ได้ถูกพัฒนาจนเกินขอบเขตของมนุษย์แล้วเรียบร้อย จากกระบวนการฝึกฝนก่อนเข้ามาเป็น Space Marine เขาไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายเลย ที่จะต้องเอาชนะพี่น้องร่วม Legion ของเขาในขณะฝึกฝนทุกวัน และแทนที่พี่น้องเขาจะรู้สึกถึงความเป็นศัตรูกับ Lucius ในเรื่องของความมั่นใจและทักษะอันสูงส่งของเขา พวกเขากลับยินดีและร้องเพลงสรรเสริญให้แก่เขาแทน เพราะเหล่า Emperor's Children ต่างยินดีกับความสมบูรณ์แบบเหนือสิ่งอื่นใด จนเมื่อเขาได้เข้าร่วมในสงคราม The Great Crusade การกระทำของเขาก็ได้เข้าตา Lord Commander Eidolon และได้รับรางวัลในการขึ้นตำแหน่ง เป็นกัปตันกองร้อยที่ สิบสาม แม้ในตอนแรก Lord Commander Eidolon จะรู้สึกศรัทธาในตัวของ Lucius ว่าเป็นนักรบที่ใช้งานได้ดี ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความอวดดีก็ตาม แต่เขาก็แยกแยะในภายหลัง ว่าทักษะดาบของ Lucius คือของจริง แต่เรื่องสภาพจิตของ Lucius นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ภายหลังจากที่ Lucius เข้ามารับตำแหน่งเป็นกัปตันกองร้อยที่ สิบสาม แล้ว เขาก็เต็มไปด้วยชื่อเสียงในเรื่องของความเย่อหยิ่ง อีกทั้งจะโยนตัวเองเข้าสู่การต่อสู้อย่างไม่ลังเลใดๆ เหมือนคนที่เฝ้ารอคอยการต่อสู้ตลอดเวลา และมักจะกลับมาพร้อมกับชัยชนะแทบทุกครั้ง ซึ่งสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ความตั้งใจของเขาในการเข้าร่วมรบผ่านสงคราม The Great Crusade ไม่ได้มาจากจิตใจที่อยากรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่ง แต่มาจากการอยากพิสูจน์ตนเองว่าเขานี้แหละ คือผู้ที่เหนือกว่าบุคคลที่เหลือในกาแล็กซี่ โดยในช่วงเวลานี้ เพื่อนร่วมรบของ Lucius มักจะล้อเลียนเขาอย่างอ่อนโยนว่า too pretty หรือสวยงามเกินไป เพราะตลอดการรบของเขาทุกครั้ง เขาได้ใช้ดาบในการสร้างรอยแผลแก่ศัตรูนับพันนับหมื่น แต่กลับไม่มีศัตรูคนใดเลย ที่สามารถใช้ดาบฟาดฟันเขาให้เกิดรอยแผลได้บ้างราวกับคนที่ไม่ได้รับความรักจากรอยจูบของคมดาบ แต่หากว่ากันตามจริงๆแล้ว Lucius ได้เคยถูกโลเคนชกเข้าไปที่จมูก แทนที่โลเคนจะใช้ดาบฟันใส่ตัว Lucius ในช่วงที่ทั้งสอง Legion นั้นได้เข้าฝึกฝนกันในกรงต่อสู้ ว่ากันว่าเหตุผลตรงนี้เอง เป็นอีกหนึ่งเหตุผลของตัว Lucius ที่ทำการกรีดใบหน้าและหน้าอกของตนเอง โดยเขาได้ให้เหตุผลว่าไม่มีนักรบคนใดที่มีทักษะมากพอที่จะสร้างบาดแผลที่เหมาะสมให้แก่ตัวของเขาได้ เขาจึงต้องสร้างรอยบาดแผลให้แก่ตนเอง การกระทำอันน่าประหลาดนี้ได้รับการยกย่องโดย Battle Brother ของเขา ที่ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่ามันแปลกประหลาด แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ดูน่ายกย่องอยู่ดี ซึ่งความเป็นจริงมันมืดมนมากกว่านั้น เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว ตลอดช่วงเวลาที่ Lucius ได้เข้าร่วมสงครามมันยืดเยื้อนี้ เขาเริ่มรู้สึกว่าความเจ็บปวดทั้งหมดของเขา คือรางวัลของความสำเร็จ บาดแผลแต่ละแห่งที่เขาได้สร้างขึ้นใหม่ เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งนี้ได้เริ่มสะท้อนถึงความมาโซคิส ที่เริ่มจะยึดครองจิตวิญญาณของเขาไปทีละนิด และหาก Lucius ถูกห้ามปรามไม่ให้ออกไปแสดงฝีไม้ลายมือของเขา เขาจะเริ่มฉุนเฉียวและเครียดแค้น และมีสิทธิ์ที่จะปะทุออกมาอย่างรุนแรงในภายหลัง อย่างการหันไปต่อสู้กับเพื่อนสนิทของเขา อย่างกัปตันเซาทาวิส ในช่วงเหตุการณ์บนดาวอิสวานที่ สาม ภายหลังจากที่เขาไม่เข้าร่วมกับ Emperor Children ฝ่ายทรยศ จากมิตรภาพและความเชื่อใจในตัวเซาทาวิส แต่แล้วเขากลับรู้สึกไม่พอใจ จนอาจจะเรียกได้ว่าเขาเกิดความอิจฉา ในบทบาทหน้าที่ที่เซาทาวิสได้รับ รวมถึงความเคารพอันมากมายจาก Space Marine ผู้ภักดีคนอื่นๆที่เหลือรอด Lucius จึงได้แอบติดต่อไปยัง Lord Commander ไอโดรอน และสัญญาว่าจะส่งตัวเซาทาวิสให้ อีกทั้งจะทำลายด่านป้องกันของ Space Marine ฝ่ายภักดีเพื่อแลกกับการถูกรับเข้าสู่ Legion อีกครั้ง ซึ่ง Lord Commander ไอโดรอนก็ได้ยอมรับในข้อเสนอนี้ ไม่นานนัก Lucius ก็ได้บุกโจมตีผู้ภักดี สามสิบ คน ที่กำลังป้องกันในด่านป้องกันอยู่ เพื่อเปิดทางให้แก่ฝ่ายทรยศ ด้วยความช่วยเหลือโดยไม่รู้ตัวของกัปตันโซโลมอนเดมิเตอร์ กัปตันกองร้อยที่สองของ Emperor Children และกว่าที่เดเมเตอร์จะรู้ตัว Lucius ก็ได้สังหารตัวเขาและกองกำลังภักดีไปเสียแล้ว ในช่วงขณะที่เขากำลังตระหนักได้ถึงข้อผิดพลาด จนแล้วจนรอด ในที่สุด Lucius ก็ได้ดวลตัวต่อตัวกับทาวิส ซึ่งในการประลองครั้งนี้ ทาวิสได้รับชัยชนะ และ Lucius ก็หนีออกจากการสู้รบ พร้อมเข้าสู่ฝ่ายทรยศอย่างเต็มตัว เขายังได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์สังหารหมู่บนดาวอิสวันที่ ห้า ด้วยการนำกองกำลังนักรบ เข้าไปสู้กับฝ่ายภักดี ผ่านการแสดงทักษะดาบของเขาอย่างน่าอัศจรรย์ราวกับว่ากำลังเต้นรำอยู่ท่ามกลางเสียงกรีดร้องในสมรภูมิ ภายหลังจากเหตุการณ์นี้ เหล่านักรบแห่ง Emperor Children Legion หารู้ไม่เลยว่า จิตใจของผู้นำพวกเขาอย่าง Primarch ฟูกริมได้เริ่มผิดปกติไป มีเพียงแค่ Lucius เท่านั้นที่ดูจะทราบถึงความผิดปกตินี้ของฟูกริม แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา อย่างไรก็ตาม ฟูกริมได้มอบดาบสีเงินให้แก่ Lucius โดยมีนามว่า Blade of Lure ที่ถึงแม้ในตอนนี้ ตัวดาบจะสูญเสียจิตวิญญาณของปีศาจไปแล้ว แต่มันก็ยังคงเป็นดาบที่ทรงพลังอยู่ดี โดยภายหลังจากการประชุมบนยานเรือธงของฮอรัส ฟูกริมได้รับคำสั่งให้ไปช่วยทำศึกบนดาวอังคาร แต่ฟูกริมไม่เชื่อฟัง และหันเป้าหมายไปยังดาวพริสมาติกาที่ ห้า แทน ซึ่งเป็นดาวขุดคริสตัลของเหล่าเมคานิคัส การกระทำนี้ของฟูกริมได้ทำให้ Lord Commander ไอโดรอนต้องตั้งคำถามถึงการกระทำในครั้งนี้ แต่ช่างน่าเศร้านัก ที่นี่เป็นคำถามครั้งสุดท้ายที่เขาได้ถามแก่ฟูกริม เพราะเขาได้ถูกตัดหัว และนำเลือดที่กำลังหยดลงมาจากศีรษะที่ถูกตัด ผสมกับเครื่องดื่มอันทรงพลัง พร้อมกับแบ่งปันให้แก่สมาชิกวงในของ Emperor Children แน่นอนว่า Lucius ไม่ได้กังวลใจถึงการตายของไอโดรอน แต่เขากลับสังเกตถึงพฤติกรรมของไพรมาฟูกริมที่เริ่มกระทำตามอำเภอใจของตนเองมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ Lucius ได้พยายามสืบหาความจริงในเรื่องนี้ ภายหลังจากที่เขาได้ฝันถึงภาพวาดของฟูกริมในโรงโอเปร่าเลอเฟนิสบนยานเรือธงของ Emperor Children อย่างยาน Pride of the Emperor โดยภาพวาดของฟูกริมได้ถูกปิดผนึก และเฝ้าระวังโดยเหล่า Phoenix Guard ภายหลังจากที่การแสดงโอเปร่าของมาลาวิกเลียได้จบลง ยิ่งเวลาได้ผ่านพ้นไป Lucius ก็ได้เริ่มกังวลมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับการกระทำที่ดูไม่อยู่เข้าร่องเข้ารอยของตัวฟูกริม โดยในระหว่างนี้ เขาก็ยังคงฝันถึงสิ่งแปลกๆอยู่เสมอ รวมถึงภาพวาดของฟูกริม ที่วิจิตรงดงามจนไม่อาจมีอะไรที่เทียบเคียงได้ จนในที่สุดเขาก็ได้เชื่อว่า Primarch ของเขาอย่างฟูกริมได้ติดอยู่ในรูปภาพ เขาจึงได้พยายามหาทางปลดปล่อย Primarch ของเขาออกมา โดยการหาแนวร่วมอย่างลับๆ โดยที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้แก่ผู้อาวุโสใน Legion เพราะผู้อาวุโสเหล่านี้ยังคงเกลียดชังในตัวของ Lucius และหมกมุ่นอยู่กับความสุขของตน ในการพยายามรวบรวมอำนาจให้แก่ตนเอง ไม่นานนัก Lucius ก็ได้จับตัวฟูกริมเอาไว้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องเจ็บตัวไปหลายครั้งก็ตาม จากนั้นเขาก็ได้พาตัวของฟูกริมไปยัง Apothecarion ของหัวหน้า Apothecary อย่างฟาเบียส โดยเขาได้พยายามขับไล่ปีศาจจากเปลือกของฟูกริม ผ่านการทรมานต่างๆ แต่ว่าในระหว่างการทรมานนั้น ฟูกริมก็ได้ยินยอมรับการทรมาน พร้อมกับพูดถึงเรื่องราวความเป็นจริงของเขาอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุด Lucius ก็ได้ตระหนักว่าเขาได้ถูกหลอกและเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำให้นักรบกลุ่มนี้ถึงกับงอเข่าของตนเองลงทันที โดยที่ฟูกริมสามารถหลุดออกมาจากพันธนาการได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งไม่ได้สั่งลงโทษนักรบกลุ่มนี้หรือแม้แต่ตัวของ Lucius ฟูกริมได้เปิดเผยเรื่องราวต่างๆให้แก่พวกเขาฟัง เขากล่าวว่าแท้จริงแล้ว เขาได้เคยถูกครอบงำโดยปีศาจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เขาก็สามารถเอาชนะและแยกมันเอาไว้ในรูปภาพที่โรงโอเปร่าได้ ถึงแม้จะต้องใช้เวลาและข้อมูลต่างๆมากมายที่จะทำมัน โดยฟูกริมได้รับความรู้ลึกลับอันใหม่ ที่ทำให้เขาสามารถบังคับ demon ออกจากร่างมัดไตของเขาได้ หรือแม้แต่การสลับจิตวิญญาณกับมัน รวมถึงการกักขังมันเอาไว้ในรูปภาพตลอดเวลา ฟูกริมได้สันนิษฐานว่าสิ่งที่ Lucius ได้ฝันถึง น่าจะเป็นพลังของปีศาจที่พยายามจะแหกพันธนาการออกมา โดยการชักจูงใจของ Lucius นั่นเอง ส่วนการกระทำของฟูกริมที่ดูไม่เหมือนดังเช่นในอดีต เกิดจากการวิวัฒนาการของธรรมชาติ เพื่อเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบที่สราเนตได้วางเอาไว้ โดยเขาตั้งใจที่จะก้าวออกไปให้ไกลกว่าทุกคน พร้อมกับสร้างอาณาจักรสุดตระการตาให้เป็นจริง ฟูกริมได้บอกแผนต่อไปให้แก่ Lucius ฟัง และนั่นคือการไปพบปะกับ Primarch เพอร์ทูราโบและบุตรของเขาอย่าง Iron Warrior Legion โดยแผนการในครั้งนี้ คือการตามหาอาวุธต้องห้ามของหนึ่งในสายพันธุ์ต่างดาว อย่าง Angel Exterminatus บนดาวไอดริส ดาว Clone World ในตำนานของเหล่าเอลเดริที่หายเข้าไปอยู่ใน Eye of Terror แต่ว่าจริงๆแล้วฟูกริมได้โกหกแก่เพอร์ทูราโบ เพราะแผนการจริงๆของเขานั้น คือการสังเวยวิญญาณส่วนหนึ่งของเพอร์ทูราโบ เพื่อที่เขาจะได้เลื่อนขั้นเป็น Daemon Prince ในระหว่างยุทธศาสตร์นี้ Lucius ได้เผชิญหน้ากับนิโคนาชาโรควินอีกครั้ง ผู้ซึ่งเป็น Space Marine ฝ่ายภักดีของ Raven Guard Legion เขาสามารถพิสูจน์ให้ใครหลายๆ คนเห็นว่า ยังมีนักดาบที่เก่งกาจกว่า Lucius อยู่ เขาสามารถเอาชนะ Lucius ได้ โดยที่เขาได้กล่าวว่า เขาไม่ได้รู้สึกยินดีที่ได้ฆ่า Lucius เลย เพราะสำหรับเขาแล้ว Lucius เป็นเพียงแค่สุนัขบ้าที่ต้องถูกกำจัดแต่เพียงเท่านั้น Lucius ได้พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้น ดาบของชาโรคิน ก็ได้แทงลงไปที่ด้านหลังกระดูกไหปลาร้าของ Lucius และฉีกทะลุหัวใจและปอดของเขา ซึ่งมันเป็นความเสียหายที่ร้ายแรง ที่แม้แต่มนุษย์ดัดแปลงอย่าง Space Marine ก็ยังไม่อาจแก้ไขมันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างควรจะจบลงตั้งแต่บัดนั้น แต่ว่าหัวหน้าเหล่า Apothecary ของ Emperor's Children อย่าง Fabius ได้กู้คืนร่างกายที่ดูไร้ทางเยียวยาของ Lucius และฟื้นฟูเขาขึ้นมาใหม่ ผ่านกระบวนการที่ไม่มีใครรู้จัก จนทำให้ในที่สุด นักดาบผู้หยิ่งยโสผู้นี้ก็ได้กลับคืนชีพมาอีกครั้ง และยังคงทำหน้าที่รับใช้ฟูกริมสืบต่อไป พร้อมๆกับการลับฝีมือให้ดียิ่งขึ้น จนกระทั่งเขาได้ประลองกับไซเลียส นักดาบอีกคนที่สามารถปลิดชีพเขาได้ แต่กลับกลายเป็นว่าไซเลียสได้ค่อยๆเริ่มแปลเปลี่ยนไปเป็น Lucius เสียเอง และนับตั้งแต่เหตุการณ์นี้เป็นต้นมา Lucius ก็ได้รับพรอันแปลกประหลาดจากเทพสลาเนช เทพผู้อุปถัมภ์ของเขา และเป็นผู้ที่เลือกให้ Lucius กลายเป็น Chaos Champion แห่งเทพสลาเนช โดยพรที่ Lucius ได้รับ เป็นพรที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ปลิดชีพตัวของเขา หากมีความพึงพอใจในชัยชนะแม้แต่เพียงนิดเดียว จะต้องพบว่าตัวเองกำลังถูกแปลเปลี่ยนไปเป็น Lucius ผ่านกระบวนการความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทั้งหมดราวกับว่า Lucius เป็นผีเสื้อที่กำลังบินออกจากดักแด้ ด้วยพรนี้เอง ที่ทำให้ Lucius ได้เดินทางไปทั่วกาแล็กซี่มานานกว่า หนึ่งหมื่น ปี พร้อมๆกับการมอบความเจ็บปวดทรมานให้แก่ทุกคนที่เขาพบเจอ และวิธีเดียวที่ Lucius จะสิ้นชีพลง คือการสิ้นชีพลงด้วยน้ำมือของผู้ที่มีความเมตตา ในจิตวิญญาณของเขาหรือเธออย่างแท้จริง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่ายุค thirty K คลิปนี้นะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเล่าคลิปอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถดูเพลย์ลิสต์ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนะครับ สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ย ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บุย